สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตที่ดินโซนติดคลองลำต้อยติ่งหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะโซนที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลขที่ 16 17 18 นะคะ ซึ่งแปลงหมายเลขที่ 16 นะคะ เนื้อที่ 471 ตารางวานะคะ และแปลงหมายเลขที่ 11 เนื้อที่ 440 ตารางวาค่ะ และแปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลขที่ 18 เนื้อที่ 441 ตารางวาค่ะ เสนอขายราคาตารางวาละ 13,000 บาทนะคะ หากจะซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนนะคะ หากลูกค้าต้องการแปลงใหญ่ ๆนะคะ จะซื้อทั้ง 3 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวานี้เลยก็ได้นะคะ ซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนเหมือนกันค่ะ หากจะผ่อนนะคะ ถ้าผ่อนแปลงย่อยๆนะคะ ดาวแปลงย่อยๆเนี่ยกับแปลงละ ดาวแปลงละ 50,000 บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะ หากจะดาวทั้ง 3 แปลงต่อกันเนี่ยก็ดาวอย่างน้อย 150,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแบบนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชา 4 นะคะ ใกล้ขนส่งเขตพื้นที่ 4 นะคะ ใกล้สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะคะ ใกล้ทาร์เก็ตทาวน์ใกล้กับร้านอาหารคิงคองนะคะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้สถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และใกล้กับการเดินทางอื่นๆนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ในซอยสุวินทวงศ์96 นะคะ อยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ ถือว่าเป็นที่ดินในเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ จะสร้างบ้านหรือสร้างโกดังนะคะ ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ หรือจะทำธุรกิจใด ๆ ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ สนใจซื้อที่ดินสนใจผ่อนที่ดิน โทรติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ